สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Carat and Secret ประจำคอลเลกชันที่สามสิบ
ค่ะ
เทปที่ สอง อยู่กับคุณตั๊กอธิชาและฉันออฟจิรายุค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ ก็พบกับเราเช่นเคยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องเครื่องประดับ ถ้าพูดถึงอัญมณี พูดถึงเซียมอนนะคะ
ค่ะ
เราเลย
ใช่แล้วค่ะ
อืม
เราก็จะหยิบนำคอลเลกชันต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่บางคอลเลกชันก็จะมีเซียมอนใช่ไหมเราก็เคยให้นำเสนอคุณผู้ชมไปแล้วสำหรับคอลเลกชันนี้เราก็มีมาฝากคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าสวยไม่แพ้กัน
อืม ถูกต้องใช่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบความสวยงามนะคะ ของเซียมอนประกายเทียบเท่ากับเพชรน้ำร้อยหรือว่าเพชรน้ำหนึ่งอยู่แล้วนะคะบางทีเวลาที่เราเลือกเครื่องประดับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รู้จักปรับ รู้จักปรับปรุง รู้จักแต่งตัว รู้จักคือนำอันนู้นมาใส่อันนี้กับร่างกายนะคะหรือว่าแบบมิกกันได้นะคะ
ใช่แล้ว
ก็จะ
ค่ะ
สวยได้
ใช่แล้วค่ะแล้วเซียมอนนะคะก็ให้ประกายที่เทียบเท่ากับเพชร
อืม ถ้ามีอะไรที่เทียบเท่าแต่ว่าราคาดีกว่านะคะ
อืม ใช่
ถ้าพูดถึงเพชรธรรมชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าคือ
ราคาเขาใช่แพงมาก
ต่อกะรัต สูงมากเป็นแสนนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้นะคะเซียมอนถือว่าไม่จำกัดเรื่องน้ำหนักกะรัตก็จะมีความสวยเป๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่
perfect
perfect นะคะ
อืม
คือความสวยงามมีแน่นอนใส่ทดแทนกันได้ในราคาที่คุณผู้ชมเข้าถึง
ค่ะ อืม ถูกต้องย่อมเยา
เราได้แบบดีไซน์หลากหลายดีไซน์ได้แบบว่าคือสวยๆเลย
ถูกต้องนะคะ คือ คือมีอยู่แล้วแหละ ดิฉันว่าท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งเพชรทั้งเซียมอนไว้นะคะ คือ
บางทีเราไม่อยากหยิบเพชรออกมาใส่สมบุกสมบันอะไรมากนะคะก็
อืม อ่าใช่นะคะก็ต้อง ต้องเปลี่ยนกันบ้างนะคะตอนนี้
ใช่แล้ว
ค่ะ วันนี้นะคะ คอลเลกชันที่ สามสิบ เทปที่สอง
ค่ะ
เรานำประกายความสวยงามของเซียมอนในรูปแบบลักษณะต่างๆมาฝากนะคะแต่ว่านะคะ
ใช่แล้ว
ก่อนที่จะไปพบสินค้าหลักนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่โปรโมชั่นประจำเดือนกรกฎาคมก่อน
ใช่แล้วค่ะ สำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่จะสะสมยอดเพื่อจะได้รับชุดมีดเซรามิกนะคะ นี่เลยมีแค่เพียงแค่สะสั่งซื้อนะคะ ครบทุกๆ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ในเดือนกรกฎาคมเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
ก็อีกแค่เพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น
นี่คือสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะที่ท่านผู้ชมจะสะสมได้นะคะ
ใช่แล้ว
กับชุดมีดเซรามิกนี้นะคะ คือประโยชน์มากมายแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ใช้ได้จริงไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะ
ใช่
อืม
นะคะ โอ้โห การใช้งานนี้มีเพียบเลยค่ะคุณตั๊ก
ค่ะ
ตั้งแต่ไม่จับกลิ่นอาหารนะคะ
ชอบมาก
ความคมคงที่นะคะแล้วก็ไม่เป็นสนิมอันนี้ดีมากหนึ่งเลย
ไม่เป็นสนิม ใช่ เห็นไหมคุณ
ปัน
คุณออฟ คุณออฟเคยหั่นหรือว่าจะเป็นปอกในส่วนของแอปเปิลไหม มีดบาง
เคย
บางอันดำนะ เหมือนเรา
ใช่แล้ว
ผ่าไปปุ๊บ แอปเปิลดำ
ไม่น่า ไม่น่ารับประทาน
ไม่น่ารับประทานอืม เพราะฉะนั้นนะคะ มีดเซรามิกตอบโจทย์ท่านผู้ชมได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ ไปดูตามที่ต่างๆได้เลย ราคาสูงราคาสูง
ราคาสูงนะคะ
วันนี้ท่านผู้ชมได้เป็นเซตก็คือเซตนี้ไม่ได้แจกคนละอันคนละอันนะ ให้ไปทั้งสามด้ามเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ทั้งสามด้ามนี้นะคะ คือใช้งานแบบลักษณะแตกต่างกัน ก็จะมีมีดปอก มีดหั่น มีดแล่นะคะนี่เลย
นี่แหละอืม
แล้วก็มาพร้อมกล่องนะคะ box set แบบข้างในเป็นกำมะหยี่สวยหรูหราเลยนะคะ ไม่ใช้ก็เก็บเข้ากล่องได้สวยงามนะคะ มีสองทางเลือกให้ผู้ชมนะคะ จะสะสมนะคะ ครบทุกๆ ห้าพันเก้าร้อย บาท หรือจะแลกซื้อนะคะ ก็เพียงแค่คุณผู้ชมสั่งซื้อสินค้าราคาเท่าไหร่ก็ได้นะคะได้รับสิทธิ์แลกซื้อทันทีเลย
อืม
เพียงแค่
หนึ่งเซตเก้าร้อยบาท
เก้าร้อย บาทเท่านั้น ได้แบบไม่ต้องสะสมยอดรวดเร็ว
ใช่แล้วค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ถือว่าสวยนะ มีเซตนี้
ค่ะ นี่เลยเห็นไหมอะสำหรับคุณผู้ชมก็สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะได้รับไป ก็ต้องสะสมกันให้ดีๆ นี่เลย เห็นไหม ดูสิ วิธีการหั่นก็
น่าใช้เนาะชอบชอบอืม
ดูน่าใช้ดูสะอาดสะอ้านดูถูกสุขลักษณะมากๆเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์สุดท้ายแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ก็ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะว่า เอ๊ะ ของ ของเรามียอดเท่าไหร่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็ถามได้เลยเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ยินดีให้บริการนะคะ รวมถึงสอบถามเรื่องต่างๆด้วย ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม เช่นเดียวกัน
ใช่แล้วค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยค่ะสำหรับคอลเลกชันนี้เทปนี้นะคะก็
เดี๋ยวต้องไปดูของสมนาคุณก่อนนะ
ใช่แล้วค่ะ นี่คุณตั๊กของสำนักคุณก็มาเรียบๆนะคะ
ค่ะ
แต่
ชอบนะเท่ดูเท่อืม
ก็ ดูใส่ได้ทุกๆโอกาสนะคะสำหรับจี้นะคะ ที่คุณผู้ชมจะได้สร้อยคอไปด้วยอ่ะเริ่มต้นกันที่ประกายของเซียมอนมาแบบว่าย่อมๆก่อน
อ่า อันนี้แบบ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
เป็น อ่าใช่กำลังจะบอกว่า
<laughs>
เป็นน้ำจิ้มอืม
ค่ะ
นะคะ ให้กับท่านผู้ชมที่ชอบความสวยงามของเซียมอนนะคะ กับจี้พร้อมสร้อยนะคะ ชิ้นนี้เป็นรูปรูปตัว X นี่แหละท่านผู้ชม คือดูทันสมัย
ดูทันสมัย
สุภาพบุรุษใส่ได้ สุภาพสตรีใส่ได้อืม
นี่เป็นงาน jewelry เลยนะคุณตั๊ก เราจะเห็นได้เลยว่าตามร้าน
ค่ะ
jewelry จะมีดีไซน์แบบนี้
เดี๋ยวนี้เขานิยมเนาะอืม
ใช่นิยมนิยมนะคะ ก็ด้วยสวมใส่ง่ายๆ ดูทันสมัยนะคะ วันนี้เราก็มีมาให้คุณผู้ชมแบบฟรีๆด้วยไม่ต้อง
ใช่แล้วค่ะ
มาเสียอะไรเลย
ไม่ต้องเสียเงินเพราะว่าให้จี้ให้สร้อยไปด้วยในราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ วันนี้ให้ฟรีนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ
สองพันเก้าร้อยบาท
อืม
แต่คุณผู้ชมได้รับไปฟรีนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมเลือกซื้อสินค้าหลักนั่นเองนะคะ
ใช่นั่นคือราคาปกติ ค่ะ
เดี๋ยวเรามารับชมค่ะว่าจากภาพในสตูดิโอแล้วมาภาพสินค้าจริงๆกันบ้าง
มาดูซิว่าเอ๊ะ ด้านนอกจะเป็นยังไงนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ สวยเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ สวยเหมือนกัน ดูแบบจริง รูปจริงๆจะดูชัดกว่าด้วยซ้ำ
ใช่แล้วนะคะ ก็สำหรับจี้นะคะ ประดับไปด้วยเซียมอนนะคะ รูปทรงกลมนะคะ น้ำหนักกะรัต ศูนย์จุดศูนย์สาม กะรัต สิบห้า เม็ดนะคะ น้ำหนักกะรัตรวม ศูนย์จุดสี่ห้า กะรัตนะคะ สำหรับจี้ก็จะได้รับสร้อยคอไปด้วยนะคะ ราคาปกตินะคะ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ แต่นี่เป็นของสมนาคุณนะคะ ที่คุณผู้ชมจะได้รับไปฟรีเพียงแค่คุณผู้ชมเลือกซื้อสินค้าหลักในคอลเลกชันที่ สามสิบ
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นเทปที่หนึ่งหรือเทปที่สองนะคะ
จะได้ชิ้นนี้ไปฟรีอย่างแน่นอน เป็นเครื่องประดับที่สวมใส่ได้จริงๆนะ ไม่ใช่ให้ไปเล่นๆ
ค่ะ
ให้ไป
ถึงแม้ว่าจะเป็นของสมนาคุณนะคะคุณตั๊ก
อืม
คุณผู้ชมก็สามารถเลือกสีตัวเรือนได้นะ
ได้หมดนะคะ กรรมวิธีการทำหรือว่าโรงงานของเรานะคะ ทุกขั้นตอนเหมือนเดิมเหมือนกับสินค้าหลักนะคะ
เหมือนเดิมเลย
เอ๊ะ เห็นเป็นของสมนาคุณให้ไปฟรี ไม่ต้องขัดดีไหม
ค่ะ ไม่ได้ต้องทำให้ทุกๆกรรม
ใช่ไหม ไม่ได้ต้องต้อง ต้องทำทุกอย่าง
จริงๆแล้วนี่ก็คือสินค้าหลักชิ้นหนึ่งแหละ
อืม
แต่ว่าเราให้คุณผู้ชม
อยากให้ฟรี
ใช่
นะคะ ก็ฝากชิ้นนี้ไว้ด้วยนะคะ นี่คือของสมนาคุณนะคะ ง่ายๆเลย สั่งจองสินค้าหลักในรายการ Carat and Secret ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทปที่หนึ่ง เทปที่สอง
ค่ะ
จะได้รับชิ้นนี้ไป
ใช่แล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะคะ เราก็เกริ่นมาแล้วค่ะ ว่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับประกายของเซียมอนที่มาพร้อมกับความคุ้มค่า
ค่ะ คุ้มแน่นอน
ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมชิ้นแรกเลยค่ะ
ใช่นะ เห็นไหม ชิ้นนี้เขาสวยตรงเม็ดยอด
มาเต็มมาก
ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ตัวเรือนดูแบบ คือตั้งใจแหละจะโชว์เม็ดยอดแน่นอนนะคะคือดูเบาบาง
ค่ะ
ดูสบาย ดูแบบไม่ค่อยเห็นเนื้อโลหะเนาะ จะเห็นแต่อัญมณี
ใช่ใช่ใช่
อืม
นี่ก็เป็นงานแบบว่า High Jewelry เลยนะคุณตั๊ก
ใช่ ถ้าพูดถึงเครื่องประดับที่เป็นเครื่องประดับแบบ High Jewelry นะคะ เขาจะต้อง
ใช
เบาบาง โป่ ร่ง ดูไม่หนา ไม่เทอะทะ
คือมองแป๊บเดียวก็รู้เลยว่านี่มาแบบ High Jewelry
ใช่ เหมือนกับการสวมใส่ทองกับเพชรนะคุณออฟนะคะ วงนี้ ไม่ว่าท่านผู้ชมนะคะ จะอยู่ที่ไหนประกอบอาชีพอะไรนะคะหรือว่าระดับอายุเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ใส่ได้หมดกับเครื่องประดับ
ถูกต้องค่ะนะคะ ก็อย่างที่เราบอกนะคะ สวมใส่เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเพิ่มความสวยงามและก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเรานะคะ คุณผู้ชมใส่ไปเถอะค่ะ และยิ่งอยู่กับความคุ้มค่า
อืม
ยิ่งน่าซื้อน่าเป็นเจ้าของน่าจับจอง
ใช่คือดูสิ ดูประกายของเขานะคะ อะไรที่คือความสวยงามครบ
ค่ะ
การทำแบบบรรเจิดดูเป๊ะทุกอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเพชรธรรมชาติคุณออฟ คือราคาเขาต่างกัน
ถูกต้อง
ราคาเขาต่างกันนะคะ ก็ถือว่าอะไรที่นำมาทดแทน
ทดแทน
เพชรได้ แล้วสวยเท่า
ค่ะ
คุณออฟเลือกอะไรกับเพชรราคาสูงสูง
โอ้โห ดิฉันก็ถ้าความสวยงามเทียบเท่า ดิฉันก็ต้องเลือก
อืม
อันที่ราคาที่เราสามารถเข้าถึงแล้วก็สวมใส่ได้
อืม สบายๆแล้วก็ใส่ได้ด้วยเนาะ
อืม
ถ้าพูดถึงเพชรธรรมชาตินะคะ ตอนนี้น้ำ เก้าเจ็ดเก้าแปด เยอะมากนะคะ เพชรน้ำร้อยนี่รู้สึกว่าหายากราคาสูงมากๆ
หายาก
เพราะฉะนั้นนะคะ นี่ก็คือตอบโจทย์สุภาพสตรีหลายๆท่านนะคะ ที่ชอบสวมใส่เพชร ชอบสวมใส่เครื่องประดับ เพราะว่าเซียมอนของเรานะคะ ประกายเทียบเท่ากับเพชรน้ำร้อยหรือว่าเพชรน้ำหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
นำมาลงบนตัวเรือนเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ท่านผู้ชมเลือกนะคะ เห็นไหม ใหญ่มาก เม็ดยอดสวยมาก
สวยมากจริง อย่างที่คุณตั๊กบอกเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ความรู้สึกคือมาแบบบางๆเบาๆเน้นที่เม็ดยอด
อืม ใช่เหมือนแบบมีเซียมอนแบบลอยได้อะติดนิ้วเราอืม
ความรู้สึกดิฉันก็จะนึกถึงเป็นทองกับเพชร
ใช่ เหมือนการสวมใส่ทองแล้วก็เพชรไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าชอบโชว์ ถ้าชอบชูเม็ดยอดสวยๆแบบนี้วงนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ สำหรับวงนี้นะคะ ประดับไปด้วยเซียมอนนะคะ รูปทรงไข่นะคะ น้ำหนักกะรัต ห้าจุดแปดหนึ่ง กะรัตนะคะ หนึ่งเม็ด แล้วก็ยังมีเซียมอนนะคะ รูปทรงในแบบ ทีบาเกตนะคะ น้ำหนักกะรัต ศูนย์จุดสองห้า กะรัต สองเม็ดนะคะ น้ำหนักกะรัตรวมนะคะ หกจุดสามหนึ่ง กะรัตค่ะมีมาเต็มมาก
ใช่แล้ว ก็อยู่ด้านข้างนะคะ ที่บาเกตคัทนะคะ อยู่บริเวณด้านข้าง สองเม็ดตรงนี้นะคะ สวยแล้วแหละ
ดู
เม็ดยอดก็สวยแล้ว
คือประกายนี้แบบว่าคุณตั๊กระยิบระยับแบบ
เห็นไหม คุณ คุณออฟเห็นไหม เห็นประกายสีรุ้งออกมาไหม
ถูกต้องค่ะไม่มีอัญมณีชิ้นไหนนะคะ
นี่
ที่จะให้ประกายสีรุ้งได้นอกจากเซียมอนกับเพชร
อืม ถูกต้องค่ะชิ้นนี้นะคะ
น้ำร้อย
ท่านผู้ชมที่รออยู่นะคะน่าจะอยากทราบราคากันแล้วนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ รหัส สี่สองสองหนึ่งแปด นะคะ ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ
ค่ะ
พิเศษมากๆเลยค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ว้าวนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ท่านผู้ชม ราคาดีมากหกจุดสามหนึ่งกะรัตนะคะ
ดีมากดีมาก ดีมาก
แล้วก็ยังได้รับอีกหนึ่งชิ้นไปฟรี นี
นี่
ชอบ่ไหมล่ะนะคะ ของฟรีไม่มีในโลก Jewelry Channel เท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ นี่เลยนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับ สองพันเก้าร้อย บาท นี่คือคู่นี้ สาม ชิ้นเลยนะคุณตั๊ก
ถูกต้องค่ะ ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้าสี่ศูนย์เก้าสาม นะคะ คู่นี้ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ อย่ารอช้าค่ะ
ค่ะ
สั่งจองกันเข้ามาได้เลย หนึ่ง คอลเลกชัน เจ็ด วันเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัดทุกๆชิ้น
ใช่แล้วค่ะ อยากได้ก่อนนะคะ ต้องรีบสั่งก่อนค่ะ
ถูกต้องค่ะ อ่ะ ดูความสวยงามของรูปแบบของเม็ดยอด รูปแบบของรูปทรงรูปไข่ไปแล้ว
ใช่แล้วนะคะ
เดี๋ยวไปรับชมอีกหนึ่งวงกัน
มารับชมเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปทรงเลยแตกต่างกันมาเลย
ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะ เห็นไหมเขารู้จักผสมผสานนะคุณอ๊อฟ เพราะว่าเม็ดยอดนะคะ เขาจะเป็นรูปทรงของ
ออกตากอน
ออตากอนนะคะ คือเม็ดยอดเป็นออตากอน ขยับลงมาเป็นทรงกลม แล้วก็จะใช้บาเกต คือวางบริเวณด้าน ด้านข้าง คือวางแนวนอนด้วยนะอืม
ค่ะ
สวยด้วย
ก็สวยดู
ใช่
สำหรับดีไซน์นี้ดิฉันว่าดูทันสมัยเช่นเดียวกัน
สุภาพบุรุษสวมใส่ได้ไหมวงนี้
ก็ได้นะจริงๆแล้วคุณสุภาพบุรุษก็จะทราบแหละว่า จะเลือกให้ตรงกับที่เราสวมใส่หลายๆท่านก็ บางท่านดิฉันเห็นชอบใส่บางก็อาจจะไม่ได้ชอบใส่วงใหญ่มากก็อาจจะชอบด้วยดีไซน์ที่ดูแบบว่าดูคลาสสิก
อืม แบบนี้ก็ได้นะ คือดู ทะมัดทะแมง
ใช่ใช่
ดูแข็งแรงอยู่แล้ว
อันนี้ดูแข็งแรงนะ
อืม
มีการฝังทั้งแบบน้ำเตยด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ดู ธรรมะทแมงดูแข็งแรงด้วยการเจรไนของเซียมอนที่มาแบบ
ใช่
สี่เหลี่ยม
ถูกต้อง คือแล้วก็ไล่ไล่ลงแต่มิดยอด เด่นสุดอยู่แล้วนะคะ ขยับไล่ลง ขยับไล่ลงมานะคะให้เห็นถึงระดับชั้น
ค่ะ
ให้เห็นถึงคือ รูปแบบต่างๆ คือจะทำแบบตรงๆก็ได้ แต่อาจจะดูไม่สวยเนาะ อาจจะดูแบบทื่อๆไป
ใช่ใช่ใช่จะดูทื่อๆนะคะเราจึงทำมาแบบไล่ระดับลงมาได้แบบสวยงามและลงตัวดิฉันชอบนะเคยบอกคุณตั๊กอยู่ว่าชอบการเจรไนแบบ ออกตากอน
ออตกอน คุณอ๊อฟชอบแบบแนวเท่ๆไง
หนึ่งเลยจะเห็นเหลี่ยมการเจรไนเขาแบบ
เยอะ
เยอะ
อืม
ชัดนะคะดูสิ มองแค่ตรงนี้เราก็เห็นคือการเจรไนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของอัญมณีนะ
คุณใช่ คุณอ๊อฟลองนึกดูถ้าเกิดตัวเราเข้าไปอยู่ในในแหวนวงนี้ ดูแบบเป็นภวังค์ดูแบบเหมือนโดนสะกดไว้เหมือนกันเนาะคือสวยน่ะอืม
เป็น เขาวงกตเป็นเป็นมิติดูเป็นมิติดูสวยงามมากๆนะคะอย่างที่คุณตั๊กบอกดิฉันชอบ
มองแค่นี้ก็รู้แล้วว่าสวยนะนะคะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมารับชมมุมมองการสวมใส่กันบ้างดีกว่านะคะ กับแหวนวงนี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบนะคะ มาดูกันว่าเขาประดับไปด้วยอะไรหรือว่าน้ำหนักกะรัตเท่าไหร่
ใช่เลยค่ะนะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะประดับไปด้วยเซมอนนะคะรูปทรงเจไนแบบออกตากอนนะคะน้ำหนักกะรัต สองจุดหกสอง กะรัตหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็ยังมีรูปทรงกลมนะคะ ศูนย์จุดสองห้า กะรัตนะคะสี่เม็ดนะคะแล้วก็ยังมีนะคะรูปทรงบาเกตนะคะน้ำหนักกะรัต ศูนย์จุดหนึ่งเก้า กะรัตสองเม็ดนะคะน้ำหนักกะรัตรวมสำหรับแหวนวงนี้นะคะสี่กะรัตเลยนะคะ
สี่กะรัตพอดิบพอดีนะคะ สวยมากนี่ด้านข้างก็จะยกกระเป๋านะคะทำเป็นระดับสาม สามชั้น ไล่ๆลงมานะคะ ให้เขามีความโค้งมนนะคะ แล้วก็เข้ากับเรียวนิ้วมือได้
ฉลุ มีการแอบฉลุด้วยนี่
อืม
ด้านล่างเปิดโปงนะคะ ชัดเจนความสวยงามเห็นแบบว่า เห็นประกายแบบ คือข้อโดดเด่นของเซมอนนี่ต้องบอกเลยนะคุณตั๊กเขามีประกายสีรุ้งด้านในด้วย
ราคาเขาดีจริงๆนะคะ ยากมากๆที่จะทำได้แบบนี้นะคะ ต้องขึ้นอยู่กับการเจียระไนขึ้นอยู่กับอัญมณีคือหลายอย่าง
ค่ะ
ประกอบกันลงบนตัวเรือนเสร็จสรรพเรียบร้อย ท่านผู้ชมไม่ต้องปวดหัวนะคะ สั่งจองเท่านั้นจบเพราะว่าเรื่องปวดหัวขอให้
ถูกต้อง
Jewelry Channel ของเราเถอะ
ใช่แล้วค่ะนะคะอยากรับฟังโปรโมชั่นแล้วหรือยังคุณตั๊กนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะรหัส
ค่ะ
หนึ่งสองสองศูนย์สี่ นะคะราคาปกตินะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะแต่วันนี้ค่ะ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นเบามากๆเลย
สามพันสองร้อย บาทนะคะท่านผู้ชม ชิ้นนี้ท่านผู้ชม คือสวยแล้วยังไม่พอนะคะ บางทีเราก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ไปอีกนะคะ กับของสมนาคุณชิ้นนี้นะคะ ที่เป็นรูปตัว X นี้เลยนะคะ ราคาปกติ สองพันเก้าร้อย บาท วันนี้ทั้งคู่นะคะ สามพันสองร้อย บาท ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้าสี่ศูนย์เก้าสาม นะคะ สั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ กับแหวนเซียมอนสวยๆ กับรูปทรง octagon cut นะคะ ต่างกับต่างกันที่วงแรก
ใช่แล้วค่ะ
วงแรกก็สวย วงที่สองถ้าชอบการเจียระไนแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน
ถือว่าไปใส่เข้ากับจี้พร้อมสร้อยคอได้เลยนะคะ
อืม
คุณผู้ชมก็ชื่นชอบสีตัวเรือนแบบไหนนะคะ วันนี้เรามีมาให้คุณผู้ชมรับชมเป็นแบบสี Golden Look นะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเป็น Platinum Look ก็สามารถเปลี่ยนสีตัวเรือนได้ฟรีด้วย
เลือกได้เลย ไซส์สีทำให้ฟรีนะคะท่านผู้ชมทำให้ฟรีทุกไซส์ทุกสี
ค่ะ ใช่แล้ว
ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะ วันนี้ก็เต็มอิ่มกันแล้วกับชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองยังไม่หมด
ค่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมดนะคะ
อืม
ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวมารับชมเลยค่ะ
ว้าวนะคะนี่เลย
ดิฉันชอบ คือ
ความชอบวงนี้
ง่ายๆ
อืม
เรียบๆ แต่
ก็แอบใส่รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ แต่ดูเรียบๆนะ แต่ว่ารายละเอียดเขาแบบ
ใช่
แอบซ่อนแอบซ่อน
ถูกต้องท่านผู้ชมลองนึกดูตรงบริเวณที่เป็นการฝังรูปทรงเมล็ดข้าวนะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราขึ้นตัวเรือนเราไม่สามารถที่จะวางอัญมณีลงไปได้เลยนะ เราต้องขึ้นเป็นโลหะก่อนนะคะเป็นโลหะก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็เหมือนเหมือนเจาะทะลุ แล้วค่อยเอาเซียมอนรูปทรงเมล็ดข้าววางลงไป ทำยังไงถึงจะพอดี
ดู ดูยาก
ใช่ ทำยังไงถึงจะพอดี ทำยังไงถึงจะวางแล้วไม่เห็นช่องไฟ ไม่เห็นช่องว่าง
ใช่
อืม เห็นไหม
นี่
คือดูแน่นดูพอดีเลย
ใช่ ดูแบบว่าเหมือนเขาเป็นผิวเดียวกันเลยนะคะ นี่คืองานละเอียดนะคะสำหรับช่างฝีมือบอกได้เลยว่าช่างของไทยเรานี้ได้ได้รับแบบว่า
อ่ะถ้าพูดถึงคนไทยก็จะโดนการันตีอยู่แล้วเรื่อง
ใช่
มารยาทความประณีตความละเอียดต่างๆ แล้วถ้าพูดถึง jewelry กับประเทศไทย
แน่นอนค่ะ
ยิ่งโดดเด่น
ขึ้นชื่อเลยนะคะเพราะว่าคนไทยงานฝีมือนี้โดดเด่น
อืม ค่ะ ใช่นะคะ ก็อยากให้สนับสนุนหรือว่ารณรงค์นะคะ ให้ใช้ของไทยเนาะ
ใช่แล้วค่ะนะคะสำหรับเรานะคะ
อืม
Jewelry Channel เราก็เป็นผู้นำทางด้าน Jewelry นะคะ เพราะว่าเราก่อตั้งมา
ค่ะ
สิบ ปีแล้วคุณตั๊ก
ถูกต้องนะคะ สิบ ปีนี้ไม่ได้ยืนอยู่ดูดี เก้าสิบ ปีได้เลยนะ นะคะ ต้องผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็ประสบการณ์เหล่านี้นะคะ
ถูกต้อง
ทำให้เรามีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญกับเรื่องเครื่องประดับนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
คุณปีเตอร์เคยบอกดิฉันบ่อยๆ ว่าเราเป็นขาใหญ่นะ
ว่า <laughs>
ถ้าพูดถึง Jewelry Channel กับเครื่องประดับนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เราสามารถคือทำอะไรได้อย่างหลายอย่างที่น่าตกตกใจเหมือนกันทำได้ยังไง
ใช่นะคะ ใช่แล้วนะคะ เราก็มีเครื่องประดับมาให้คุณผู้ชมแบบรับชมแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลย
นะนะคะ ไม่ได้หยุดพัฒนาคุณออฟ แฟชั่นการแต่งตา อ่า การแต่งตัวนะคะแฟชั่นเป็นยังไง
ค่ะ ก็ยัง
เราก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะ มุมมองการสวมใส่นะคะ กับแหวนวงนี้ที่เราเกริ่นมาแบบสวยมากสวยมาก
ใช่แล้วค่ะ เป็นเหมือนแบบเอาดอกไม้หรือเป็นผีเสื้อมาวางเรียงกัน
ใช่ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าทำได้ไงยากนะแบบนี้นะคะ
ดูยากดูยาก
คือมันต้องพอดิบพอดีจริงๆ เวลาที่ทำ
ใช่แล้วค่ะนะคะ อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าประดับไปด้วยอะไรกันบ้างนะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะ
ค่ะ
ประดับไปด้วยเซมอนนะคะ รูปทรงเจียไนแบบเมล็ดข้าวนะคะ น้ำหนักกะรัต ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กะรัต สิบสอง เม็ดนะคะ แล้วก็เซมอนนะคะ ทรงกลมนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า กะรัต สิบ เม็ดนะคะ น้ำหนักกะรัตรวม หนึ่งจุดเจ็ดสาม กะรัตค่ะ แล้วก็เซมอนรวมกันทั้งหมด ยี่สิบสอง เม็ด เยอะนะ เอาใส่ไว้ตรงไหนบ้าง
นะ ยี่สิบสอง เมตร ถ้าให้นับนี่ไม่ไหวแน่นอนเลยนะคะ ก็เอาแต่ดอกไม้เลย รูปทรงเมล็ดข้าวนี่ก็จะเป็น สี่เมตร สี่เมตร สาม ดอก
ค่ะ
นะคะ จะมีทรงกลมนะคะ อยู่บริเวณ อยู่บริเวณคือตรง ตรงกลางแถวๆนี้ใช่
ระหว่างระหว่าง
เห็นไหม นี่ประดับเซียมอนทั้งหมดนะ นี่ประดับเซียมอนทั้งหมดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ไงงาน high jewelry นะคะ เขาก็จะแบบ
ดูบางเบา
ดูบางเบา เหมือน เหมือนกับการสวมใส่ทอง
ใช่แล้ว
นะคะเป็นการขึ้นตัวเรือนเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะก็จริงเหมือนเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ความสวยงามนะคะ ของเซมอนนะคะ ประกายมีวันนี้เราก็มาแบบ Golden Look ปัดหน้าขาวเพิ่มความประกายของเซมอนให้ดูแบบชัดเจนขึ้นไปอีก
ใช่ อ่านี่เหมือนวางเซียมอนแบบเต็มนะคะ นี่ปัดหน้าขาว ชึ่ง นี่เลย นี่เป็นสีทอง
สวยดูดู
นะ ซับซ้อนดีเหมือนกัน
ใช่แล้วดูเก๋ๆดูทันสมัยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวงนี้นะคะ รหัส สองหนึ่งศูนย์สามเก้า นะคะ ราคาปกติ ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่วันนี้นะคะ สามพันห้าร้อย บาท สำหรับคอลเลกชันนี้เบาๆกันไปเลย
สามพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมยังได้รับของสมนาคุณไปสวมใส่ด้วยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม ท่านผู้ชมที่มีบัตรเครดิตสามารถแบ่งชำระได้ด้วยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สาม เดือนนะคะ ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าอันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ไหมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ของธนาคารกรุงศรีกรุงไทยกสิกรไทยเขาก็จะมีในเครือของเขาด้วย
ใช่แล้วค่ะ ใส่เข้าเซตกันได้เลยนะคะ
อืม
นี่สวยงามมากนะคะ
ถูกต้อง
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม หนึ่ง คอลเลกชัน เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วต้องรีบๆโทรเข้ามาสั่งจองค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะ ก็หมดแล้วสำหรับคอลเลคชันที่ สามสิบ นะคะก็ครบถ้วนนะคะท่านผู้ชมที่ตอนนี้
ค่ะ
อ่ะ เริ่มแล้วตัดสินใจแล้วตอนนี้จะทำยังไง
เอ๊ะจะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง หรือชิ้นที่สามดีนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราลองมารับชมทั้งสามชิ้นรวมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ ดู ดูเต็ม ดูอิ่ม ดูแล้วแต่ดีไซน์ แล้วแต่ความชื่นชอบเลย เพราะว่ามา
สวยคนละแบบเนาะ
มาต่างกันเลยนะคะ
อืม สวยคนละแบบให้ท่านผู้ชมที่ อ่ะ คือสุภาพสตรีเหมือนกัน ยังชอบไม่เหมือนกันเลย
ใช
นะคะ ดิ่ฉันก็ชอบแบบนึง คุณออฟก็ชอบแบบนึง อ่ะ อย่างวันนี้ดิฉันชอบเม็ดเดี่ยวเม็ดใหญ่ๆ คุณออฟก็ชอบที่เป็น เตี้ยๆวงนั้นเกรียงๆอืม
ใช่ดิฉันจะชอบดีไซน์แบบ เรียบๆดูใส่ได้เรื่อยๆคือสามารถใส่ได้แบบไม่ต้องถอดใส่ได้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม
แต่เม็ดเดี่ยวๆนี้ก็เอาจริงในใจก็ลึกๆก็
ก็ชอบ
ก็ชอบ
ใช่ไหมนะคะเวลาที่เลือกเครื่องประดับบางทีคือหลายงานเราก็ต้องใส่ขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดย่อมนะคะคือแล้วแต่โอกาสด้วยเนาะแต่ว่ามีไว้เยอะๆก็ดีเพราะว่าจะได้สะดวกเวลาที่หยิบจับ
ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะแล้วเครื่องประดับคุณตั๊กเขาไม่สูญสลาย
อืม
ไม่หายไปไหนคือ สามารถเป็นมรดกตกทอดได้
ให้กับลูกหลานนะคะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมารับชมนะคะโดยรวมกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะคะมาดูกันเวลาที่สวมใส่วงไหนใหญ่วงไหนมีดีไซน์ที่สวยหรือว่าชอบวงไหนเลือกกันตอนนี้เลย
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะก็เริ่มกันที่นิ้วนางของคุณตั๊กนะคะที่เป็นเม็ดแบบว่าเม็ดเดี่ยวแบบ
นี่เม็ดเดียววงนี้เลย
โชว์
ได้ข่าวว่าเขามาถึง ห้าจุดแปดหนึ่ง กะรัตสำหรับเม็ดยอด
ถูกต้องค่ะเม็ดยอดเม็ดเดียวเลย ห้าจุดแปดหนึ่ง กะรัตนะคะแล้วก็รวมทั้งหมดนะคะ หกจุดสามหนึ่ง กะรัตนะคะ
ค่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทคุณตั๊ก
ถูกต้องชิ้นนี้ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะคือทำได้ยังไงนะคะ
เบามากนะ
สวยมากนี่เลยเห็นไหมนี่ด้านข้าง
ค่ะ แล้วก็ขยับมาที่นิ้วกลางของคุณตั๊กนะคะ หนึ่งสองสองศูนย์สี่ นะคะ
ค่ะ
น้ำหนักกะรัตสี่กะรัตนะคะ
อ่า
แล้วก็น้ำแล้วก็ราคาปกติ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ได้ราคานี้ สามพันสองร้อยบาท
สามพันสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมวงนี้นะคะจะออกมาในรูปแบบของ สี่เหลี่ยมนะคะแต่เป็นสี่เหลี่ยมแบบออกตากอนนะคะคือเวลาที่วางอัญมณีก็จะดูแบบดูแข็งแรงเนาะ
ใช่แล้ว
ดูแข็งแรงดูแบบ
อันนี้ก็จะดูทันสมัยดูธรรมะทแมง
ใช่ อ่ะดูธรรมะทแมงไม่เหมือนกับวงแรกวงแรกเขาจะดูหวานๆนะคะวงนี้เขาจะดูแบบเข้มข้นนิดนึง
ค่ะ ดูหวานเลยแหละวงแรกอะดูผู้หญิงผู้หญิงมาก
อืม ใช่แล้วถ้าวงสุดท้ายล่ะ
วงสุดท้ายก็เป็นแหวนที่คุณผู้ชมใส่ติดเรียวนิ้วมือได้ทุกๆวัน
นิ้วชี้นะคะนิ้วชี้ นี่เลย
นี่ มากับขนาดกำลังพอเหมาะนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดสาม กะรัตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ สามพันห้าร้อย บาทสำหรับวงนี้
วงนี้ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะแต่ว่าทุกๆวงท่านผู้ชมอย่าลืมว่าจะได้รับของสมนาคุณไปด้วยนะคะราคาปกติ สองพันเก้าร้อย บาทอันนี้รับไปฟรีนะคะเลือกสินค้าหลักหนึ่งชิ้นสองชิ้น
ค่ะ
สามชิ้นก็ได้
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ทุกๆวงนะคะ สองพันเก้าร้อย บาท สามพันสองร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทนะคะ คุณผู้ชมสามารถแบ่งชำระได้นะคะ ก็ธนาคารกรุงศรีกรุงไทยและกสิกรไทยก็ติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้เลย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เห็นไหม จบแล้วใช่หมดเวลาแล้วนะคะทั้งสามวงวันนี้นะคะคือสวยจริงๆเพราะฉะนั้นค่ะท่านผู้ชมชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะให้ตรงกับใจตัวเองแบบไหนที่เราใส่แล้วคิดว่ามั่นใจที่สุดเลือกแบบนั้นนะคะ
หมดเวลาอย่างรวดเร็วนะคะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
วันนี้คุณออฟจิรายุและดิฉันตั๊กอธิชาหมดเวลาลงแล้วฝากติดตามคอลเลคชันหน้าด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมที่รักเครื่องประดับ ถ้าไม่อยากพลาดสินค้าและโปรโมชั่นแรงๆกับ Jewelry Channel กด Subscribe ตรงนี้สิครับ